ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่
แลกแลกมีแลกมีแลกนาฬิกา
และก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน บนทางที่เราสองคน
จะเห็นอะไร
เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก
มึงมา
รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยรอความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน
กูว่า เดี๋ยวมึง
ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี
มาเล่นมึงเล่นโมนี้มาเล่นโมนี้ไปนึงโมเหรอวะ
ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร
มึงเริ่มมองหากูแล้ว
ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้
กลัวไหนวะ
แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง
กลัวไหน
ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง
เยอะจังวะ
รออยู่ไหม รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอกรู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอกความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ให้คิดดูอีกทีเก็บไว้ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง
ก้มก้ม
ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมไม่เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ
เมื่อกี้ก็ตัวปะ
ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ